คุณแน่ใจไหม ให้ฉันคุกเข่าลงเหรอ คุณ ประธานคุณเป็นอะไรไป ให้ฉันคุกเข่ามาเสิร์ฟคุณ จะเสิร์ฟยังไงล่ะ ฉันก็อยากเห็นเหมือนกัน ทำไมถึงเป็นเธอได้ มันเป็นไปไม่ได้ ไม่ใช่หรอกนะ คงแค่หน้าคล้ายกันเฉยๆ ใช่เธอแน่ๆ เงาลึกลับสัญลักษณ์เครื่องหมายการค้าที่จดทะเบียน สวีจิง ท่านสวีจิง ประธาน เธอชื่อสวีจิง แต่เธอไม่ใช่ผู้ใหญ่สักหน่อย วันนี้คุณเป็นอะไรไป มีอะไรเหรอ มีอะไรเหรอ นายคนนี้น่ารักจัง เธอจะทำให้ฉันตายแล้วนะ ท่านสวีจิง ฉันผิดเอง เป็นหัวหน้าตระกูลมังกรโลหิต ให้ฉันมาช่วยดูแลสถานการณ์ ฉันไม่รู้จริงๆ ท่านอยู่ที่นี่เหรอ ไม่ใช่ ประธาน ท่านทำไมต้องคุกเข่าลงต่อหน้าเธอ ท่านไม่รู้เหรอ อารมณ์ของพ่อบุญธรรมฉัน ฉันสั่งคุณตอนนี้ ลุกขึ้นทันทีแล้วทำให้เธอพิการ คุณรู้ว่าจะทำยังไง รู้ ฉันไม่รู้ ตำหนักมังกรโลหิต เจ้าแห่งตำหนักเป็นยังไง แต่ฉันชัดเจนมาก อารมณ์ของคนนี้ คุณจะทำอะไร ทำให้พิการใช่ไหม สนับสนุนคุณ ลูกเอ๋ย ขาของฉัน เสียแล้ว หลานชายคนโต คุณแค่ดูเฉยๆหรือ ทำให้ขาของน้องชายคุณพิการเหรอ คุณก็แค่ปล่อยให้มันเกิดขึ้นใช่ไหม สวีจูเฟิง ฉันขอเตือนคุณ ตอนนี้ดีที่สุดคือกราบลงไป ขอกราบขอโทษท่านสวีจิง มิฉะนั้น ฉันก็ช่วยคุณไม่ได้ นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แม้แต่ประธาน ก็ยังเชื่อฟังสวีจิง รู้ชัดว่า สวีเซียวคุณมีตระกูลมังกรโลหิตอยู่เบื้องหลัง แต่ก็ยังไม่สนใจอะไร ดูเหมือนว่า สวีจิงหงไม่ใช่คนธรรมดา สวีจัวเฟิงตระกูลใหญ่ของสวี เป็นตัวแทนของห้องใหญ่ ยินดีจะมอบหุ้นทั้งหมด ตั้งแต่บัดนี้ไป ห้องใหญ่กับห้องรองมีความสัมพันธ์เหมือนพี่น้อง ดีมาก 60-40 หุ้นของห้องรอง มีอำนาจอย่างเด็ดขาด แล้วแบบนี้ ตำแหน่งประธานกรรมการบริษัทสวี ห้องรองของฉันก็จะไม่ถอยแล้ว สวีเฉิงจื้อ ฉันยังทำอะไรอยู่ล่ะ รีบไปเถอะ สวีเฉิงจื้อ นั่งลงไป พี่สาวที่รัก พี่สาวใหญ่ พ่อบอกแล้วว่า จะให้เธอสืบทอด ฉันยังเด็กอยู่ เบบี้ซูดี ฟังฉัน ฉันมีแผนของตัวเอง ไปเถอะ สวีเฉิงจื้อ ฉลาดและมีวิสัยทัศน์ในวัยเยาว์ อนาคตสดใส ปัจจุบันได้รับแต่งตั้งเป็นประธานกรรมการบริษัทสกุลสวี ใครเห็นด้วย ฉันไม่เห็นด้วย สวีจิง การดูหมิ่นควรมีวิธีการดูหมิ่น เธอให้เด็กน้อยคนหนึ่ง เป็นประธานกรรมการบริษัท การคัดค้านไม่มีผล ก่อนที่สวีเฉิงจื้อจะบรรลุนิติภาวะ จะให้ฉันเป็นตัวแทนประธานกรรมการ สวีจูเฟิง มีคนไม่เห็นด้วย สวีเซี่ยวคุณ เธอจะทำอะไรหลังจากออกไป ฉันไม่สนใจ แต่ในที่ประชุมของกรรมการบริษัท ถ้าเธอยังไม่ยอมอ่อนข้ออีก อย่าโกรธฉันที่ไม่สุภาพนัก ฉันเห็นด้วย ฉันเห็นด้วย ห้องที่3ของพวกเรา ห้องใหญ่ของตระกูลสวี ขอกราบเรียนท่านประธาน ดีมาก พรุ่งนี้พ่อฉันจะจัดงานศพ ฉันขอให้คนในตระกูลสวี มาที่งานอย่างพร้อมเพรียง มีคนมาแล้ว รีบอุ้มลูกชายของฉันกลับไป คุณเอ๋อ คุณเอ๋อ เธอเป็นยังไงบ้าง แม่ เธอต้อง ช่วยฉันแก้แค้นนะ ลูกลูก ลูกเอ๋อ ลูกลูก สวียุ่นไห่ แกนี่มันขยะจริงๆ แม้กระทั่งบุตรแท้ของเจ้าหอคอย ยังกล้าให้พิการได้เลย แกกำลังหาเรื่องตายหรือไง เมีย อย่าเรียกฉันว่าเมีย ฉันกับเธอแค่การแต่งงานตามรูปแบบเท่านั้น เจ้าหอคอยโลหิตมังกร ถึงจะเป็นผู้ชายที่แท้จริงของฉัน ซูเหลิงเวย เธอ ซูเหลิงเวย ฉันทำเพื่อเธอและลูก ทำมามากมาย เธอจะให้ฉันทำยังไงอีก แม้ฉันจะต้องหักหลังตระกูลสวี ยังไม่พออีกเหรอ ถึงแม้เสี่ยวคุณจะพิการแล้ว ก็ยังต้องเป็นประธานของตระกูลสวี ไปขอให้ผู้อาวุโสของตระกูลออกมาดีกว่า แล้วสมาคมมังกรดำจะทำยังไง เบื้องหลังของสวีจริง แต่มีสมาคมมังกรดำคอยสนับสนุนอยู่ สมาคมมังกรำ อีกไม่นาน สมาคมมังกรำก็ไม่ได้มีอยู่แล้ว ยังทำอะไรอยู่ ยังไม่รีบไปเอา ผู้อาวุโสของตระกูลมาที่นี่ บอกผู้อาวุโสของตระกูล ถ้าต้องการให้ตระกูลสวี ไม่ถูกยักย้ายธุรกิจ3รายกลืนกิน ก็มาอย่างเรียบร้อยเลย ใครก็ห้าม ส่งสองห้องไปประกอบพิธีศพ ซูเหลิงเวย คุณทำให้ฉันต้องแบกรับหมกกว่า 20 ปี ฉันเพื่อครอบครัวนี้ต้องเสียสละมากมาย คุณกลับไม่รู้สึกผูกพันเลย สวีจิ้งหงถึงเวลาแล้ว คนในบ้านใหญ่ของครอบครัวสวีและบ้านสามไม่มีใครมาเลย ใครต้องการให้พี่สาว ให้เด็กน้อยเป็นประธาน ใครจะยอมตกลง ถ้านี่ให้ฉันเป็น ถ้าคุณไม่พอใจก็ให้ออกไป อย่าบังคับให้ฉันทำในงานศพพ่อ ตบคุณ เนื่องจากไม่มีใครมา ก็ไม่ต้องรอแล้ว เราเข้าไปกันก่อน พ่อ ฉันมาหาคุณแล้ว สวีจิ้งหง จริงๆแล้วพ่อของคุณก็เป็นคนที่น่าสงสาร เขาเพื่อครอบครัวนี้ได้ทุ่มเทมากมาย เขาใช้ชีวิตในช่วงปีเหล่านี้ยังไหวไหม สวีจิ้งหง คุณไม่เคยสังเกตเหรอว่าฉันมีหน้าตาเหมือนกับแม่คุณไหม จริงๆแล้วฉันรู้ พ่อของคุณมาตลอด มองฉันเป็นทางเลือกแทนเธอ ฉันรู้เรื่องนี้มานานแล้ว ก่อนหน้านี้ฉันยังคิดว่าเขาจะทำอย่างไร ถึงได้เปลี่ยนใจได้เร็วแค่นี้ เขายังคงคิดถึงแม่ของคุณ เสียใจที่ไล่คุณออกไปในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเขาตลอดเวลาค้นหาคุณแต่คุณเหมือนกับหายตัวไปจากโลกจนกระทั่ง2 ปีที่ผ่านมาเขารู้ว่าคุณอยู่ต่างประเทศตลอดเพื่อชดเชยคุณเขาเริ่มดำเนินการสู่ตระกูลสวีการปฏิรูปอย่างกว้างขวางเขาพยายามที่จะแค่ส่งต่อสวีที่มั่นคงให้คุณดูแลคุณหมายความว่าเขาอยากจะมอบตระกูลสวีให้ฉันดูแลตั้งแต่ก่อนคุณก็คงรู้ตระกูลสวีมีกฎที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรตระกูลสวีสื่อต่อชายไม่ต่อหญิง ฉันเคยมีความไม่พอใจมาก่อนว่าเพราะอะไรฉันให้กำเนิดลูกชาย2 คนให้เขาแต่เขากลับยังคิดถึงแต่คุณ อย่างไรก็ตามตอนนี้ฉันไม่โกรธแล้วตรงกันข้าม ฉันยังรู้สึกขอบคุณคุณ ขอบคุณฉัน คุณและพ่อของคุณเหมือนกันมาก เหมือนกันมีความซื่อสัตย์และจงรักภักดีเหมือนกันไม่ยอมให้มีสิ่งสกปรกในสายตาเมื่อฉันเห็นคุณเหมือนกับได้เห็นพ่อของคุณราวกับกลับมามีชีวิตอีกครั้ง ที่นี่นี่คือหลุมศพของสวีเหลาเอ๋อขุดหลุมให้ฉันหน่อยบาล่า สวีบาล่าใครอนุญาตให้พวกคุณเข้ามาคนแต่ต้องพ่อฉันพวกคุณอยู่ไม่ไหวแล้วหรือ ฉันคิดว่าตัวเองคือใครกันนะที่แท้ก็เป็นลูกคนที่สองของครอบครัวสวีไปตายซะเถอะ คุณกล้าตีฉันเหรอหมู่บ้านสวีเงินปันผลปีละ10 ล้านแต่มันเป็นของที่พ่อฉันให้พวกคุณหัวหน้าตระกูลสั่งมาสวีหลานที่สองทำความชั่วมากมายทำให้บ้านเรือนไม่สงบสุขไม่คู่ควรที่จะเข้าไปในหลุมศพของบรรพบุรุษเลยหัวหน้าตระกูลก็คืออาใหญ่ของพ่อคุณตระกูลสวีคนที่มีรุ่นสูงสุดแต่คุณไม่เคยเห็นคุณเกิดอยู่ในเมืองปีศาจเลยนี่คือสาวของสวีหลานที่สองใช่ไหมเป็นคุณที่ทำเองเหรอหรือเราช่วยคุณ พ่อฉันอยู่ที่นี่ใครก็ห้ามขยับถ้าพวกคุณยังต้องการจะขยับฉันไม่รังเกียจที่จะขุดหลุมนี้ขุดหมดเลยคุณกำลังทำผิดต่อกฎฟ้าหรือเรายังไม่มีระเบียบอะไรแล้วเหรอ ถ้าไม่ใช่พ่อฉันพวกคุณยังไม่รู้ด้วยซ้ำที่ไหนกันแน่ที่ขอทานฉันบอกคุณเลยกฎของตระกูลสวีสาขาที่สองถึงจะเรียกว่าระเบียบ สวีหลินโจอยู่ คุณไม่ได้ยุ่งมากเหรอทำให้มือและขาของพวกเขาบาดเจ็บคุกเข่าหน้าหลุมศพพ่อเฝ้าหลุม ยังมองอยู่ทำไมเอาไปข้างนอก กล้ามาอวดเก่งกับพี่สาวฉันเป็นการหาเรื่องเอง เฮ้สวีจิ้งหงเซอร์ไพรส์เล็กๆนี้ชอบไหมคุณคือสามป้าสวีจิ้งหงคุณทำให้ลูกชายฉันพิการนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะเคลียร์ขุดหลุมเป็นแค่การเรียกน้ำย่อยฉันยังเตรียมให้คุณอีกเซอร์ไพรส์2 อย่างขอให้เพลิดเพลินนะ ดูเหมือนว่าซูเหลิงเวยคนนี้เป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังจริงๆถึงเวลาแล้วที่จะพบเธอ สวีจิ้งหง มาดูเรื่องดีๆที่คุณทำกันเถอะ จัวเฟิงนี่มันเกิดอะไรขึ้นกันคุณยังจะถามฉันอีกเหรอ ประธานของสมาคมมังกรำถึงกับตาย หรือว่าเป็นงานของเลือดมังกรหรือ ถ้าไม่ใช่ละ สวีจิ้งหง คุณไม่ใช่คนที่อวดว่าทำได้ทุกอย่างเหรอ คุณไม่ใช่เทพที่ขวางแล้วฆ่าเทพเหรอ หรือว่าทำลายพระพุทธศาสนาได้ด้วย ตอนนี้สมาคมมังกรดำของเรา ถูกเลือดมังกรทำลายหมดแล้ว สุนัขกัดกันเองก็แค่นั้น มังกรดำก็ไม่ได้เป็นสิ่งดีอะไร ฉันขอแนะนำให้เธออยู่ในประเทศอย่างสงบสุข อิทธิพลจากต่างประเทศ ไม่ใช่เรื่องที่เธอจะมีส่วนเกี่ยวข้อง เธอยังคงพูดจาเยาะเย้ยอยู่ที่นี่ เราจะถูกทำลายจากสมาคมมังกรำนี่เป็นเพียงเครื่องเคียง ตอนนี้สามยักษ์ใหญ่ทางธุรกิจกำลังรวมตัวกันที่เมืองเวทมนต์กำลังเตรียมตัวที่จะจัดการกับครอบครัวสวี เตรียมตัวอย่างจริงจังแล้วนะ สามยักษ์ใหญ่ พ่อของเธอใน2 ปีนี้ต้องเผชิญกับความขัดแย้งภายในและปัญหาภายนอก เป็นความขัดแย้งภายในของครอบครัวสวี ส่วนปัญหาภายนอกนี้ก็คือสามยักษ์ใหญ่ เธอให้ความสำคัญกับบอร์ดบริหารทุกคน เหลือเพียงเธอคนเดียวเป็นผู้นำ แล้วจะทำอย่างไรดีล่ะ ถ้าศัตรูมาเราก็สู้ ถ้าน้ำมาเรารับมือ ไปกันเถอะกลับบริษัท หัวหน้า ถึงเวลาที่จะกลับคืนแล้ว ตอนนี้เธอต้องทำ2 สิ่ง ประการแรก ช่วยติดต่อให้ฉัน ที่ปรึกษาทางการเงินจากต่างประเทศเหล่านั้น สามยักษ์ใหญ่ทางธุรกิจ คราวนี้คงเล่นหนักไปหน่อยนะ แม้แต่พ่อของฉันยังกล้าท้าทาย ฉันไม่อยากปล่อยพวกเขาไป เหล่าผู้นำทางการเงินจากต่างประเทศ แต่ล้วนเป็นตัวละครในรายชื่อฟอร์บที่สามารถเปรียบเทียบกับอะไรได้ ยักษ์ใหญ่ทางการค้าของประเทศ แกร่งเกินไปแล้ว อันดับที่2ไม้เท้าผู้นำในรายชื่อลับนำมาซึ่งปีเหล่านี้ของพระราชวังเลือดมังกร โอหังเกินไป ฉันจะให้พวกเขาบทเรียนที่ไม่มีวันลืม ใช่ จิงหง สามยักษ์ใหญ่ไม่ใช่คนดีนะ ถ้าไม่สามารถจบอย่างดี ฉันยอมที่จะละทิ้งตระกูลสวี และไม่อยากเห็นเธอไปเสี่ยงอันตราย ฉันสัญญากับพ่อของเธอไว้แล้ว ครอบครัวเรา4 คน ไม่มีคนไหนขาดไปได้ ยังไม่ถึงขนาดนั้น เราไปพบกับพวกเขากันเถอะ ได้ยินมาว่าคุณหญิงสู่ คุณได้แก้ปัญหาความวุ่นวายในตระกูลสู่ มือเหล็ก ผู้หญิงก็ไม่แพ้ผู้ชาย จริงๆแล้วนับถือมาก คนมา เสิร์ฟเหล้า มา คุณหญิงสู่ ท่านทั้งหลาย ให้ฉันดื่มแทนแก้วนี้ ไม่เป็นไร คุณหญิงสู่คอหนัก แต่แก้วนี้คงไม่สามารถแสดงให้เห็นความกล้าหาญของคุณหญิงสู่ทำไม คือจะให้ฉันดื่มทั้งขวดนี้ นั่นแน่นอนว่ายิ่งดี ถ้าเป็นอย่างนั้น สามยักษ์ใหญ่ของเราก็จะมองคุณอย่างมีเกียรติ ดี ถ้าอย่างนั้นให้ฉันดื่มด้วยอีกขวด พวกคุณแบบนี้ทำให้ผู้นำตระกูลสู่ลำบากใจเหรอ การให้ผู้หญิงดื่มเหล้านี่ถือเป็นความสามารถอะไร ไม่เป็นไร แค่ไม่กี่หยดเหล้าเอง แม่ พวกนี้ชัดเจนว่าไม่มีเจตนาดี เราต้องระมัดระวังหน่อยนะ สบายใจได้ พี่สาวของเธอนะ ไม่ใช่มะละก่อน คุณหญิงสู่ คอหนัก ดื่มเหล้าให้หมดก่อนแล้วค่อยว่ากัน ถึงตาพวกคุณแล้ว นี้ คุณหญิงสู่ เรามาพูดเรื่องสำคัญกันดีกว่า ดี เรื่องสำคัญยังต้องท่านทั้งสามเสิร์ฟเหล้าแล้วค่อยพูดกัน ต้องดื่มเหล้าให้หมดก่อน ถึงจะคุยธุรกิจได้ คนรอง ช่วยสามยักษ์ใหญ่หน่อย ได้จ้ะ แสดงความหยาบคาย ครอบครัวซูจะหันหลังให้เราไหม ซูลิมโจ ทำอะไรอยู่เงียบๆ ยังไม่รีบช่วยสามท่านดื่มอีกเหรอ เดี๋ยวก่อน เรามาทำเอง ซูจิงหง คุณทำให้เราไม่พอใจอย่างถาวร ฉันพูดคำไม่ดีไว้ก่อน พวกคุณครอบครัวซู ตอนนี้เหลือแค่คุณคนเดียว เป็นหัวหน้าที่ไร้กำลัง รู้จักการ ยอมมอบครอบครัวซูให้ฉันซะ ถ้าฉันไม่ยอมให้นะ ฉันจะดู ก็ให้ซูเสี่ยวคุณจากสามบ้าน ซูน้อยมาควบคุมบริษัทซู ทำมานานแล้ว ที่แท้เป็นหมาของเลือดมังกร แสดงความหยาบคาย ฉันขอเตือนคุณ ถ้าจะพูดถึงมือเหล็ก เราไม่เหมือนคุณ แต่ถ้าพูดถึงการแข่งขันทางธุรกิจ คุณไม่มีสิทธิ์แม้แต่จะท้าทายเรา ไม่มีคุณสมบัติเลย ฉันรู้สึกแปลกใจ พวกคุณชัดเจนว่าเอาชนะได้ ทำไมต้องทำเรื่องนี้ด้วย รู้ว่าฉันอารมณ์ไม่ดี ชอบฆ่าคน ไม่กล้าสินะ ซูจิงหง นี่อยู่ในประเทศ คุณมีแนวทางแบบนั้นจากต่างประเทศ ที่นี่ใช้ไม่ได้ผล มีน้ำใจ เราต่อสู้กันบนโต๊ะนี้ ดีจัง ถ้าพวกคุณอยากเล่น ฉันจะเล่นกับพวกคุณ แต่พวกคุณต้องรับผิดชอบได้ ค่าตอบแทนจากการขัดขืนฉัน ค่าตอบแทน ตระกูลซูเกือบจะถูกคุณทำให้ล้มละลายแล้ว ยังมีค่าตอบแทนอะไรอีกหรือ สามยักษ์ใหญ่ ถึงประตูบ้านแล้ว คุณยังจะดื้อดึงอยู่หรือ รีบส่งตระกูลซูออกมา ให้ผู้หญิงจากตระกูลที่สามเป็นหัวหน้าครอบครัว ให้คนต่างตระกูลเป็นหัวหน้าครอบครัว ซูหลงเวย กับสามยักษ์ใหญ่เหล่านี้ คือพวกเดียวกัน พวกเขาตกลงกันในที่มืด พวกเขาต้องการวางแผนทำลายตระกูลซู ซูหลงเวย เป็นกรรมการบริหารของกลุ่ม ควบคุมการเงินของตระกูลซู หรือว่าสายหยก จะเก่งกว่าหรือ ไม่เก่งไปกว่าหรือ ตระกูลซูของเรา คือกลุ่มธุรกิจ ไม่ใช่กลุ่มอาชญากรรม ไม่จำเป็นต้องต่อสู้กัน ถ้าฉันจำไม่ผิด ตอนที่พ่อฉันเริ่มธุรกิจ คุณแค่คนขนของใหญ่ แม้ตระกูลซูจะร่ำรวย คุณก็ยังเป็นผู้ที่ได้รับผลประโยชน์อยู่ดี ต่อสู้ ไม่ได้มีส่วนช่วยอะไรเลย คุณ ฉันมีตำแหน่งอยู่ที่นี่ แม้จะมีตำแหน่งสูงแค่ไหน แต่ถ้าเพียงแค่คุณจะเอาพ่อฉัน ขับไล่ท่านออกจากสุสานบรรพบุรุษ คุณก็ไม่สมควร ดี แล้วคุณจะให้ทำอย่างไร จะมองเฉยๆไหม ซูจะถูกสามยักษ์ใหญ่กลืนกิน สร้างเส้นทางใหม่ ต่อสู้กันอย่างดุเดือดก็ไม่ต้อง ถ้างั้นมาเล่นพนันกันเถอะ พนัน ลงทุนหุ้นพนัน ซูหลงเวย ซูหลงเวย และคุณซูจิงหง เลือกหุ้นกันคนละไม่กี่ตัว คนละ10 ล้านลงทุน 1 ชั่วโมงต่อมา หุ้นของใคร ใครทำเงินได้มากกว่าคนนั้นชนะ ถ้าเราชนะ ก็ให้ซูหลงเวย เป็นหัวหน้าครอบครัวซู ถ้าคุณชนะ ก็จะได้รับทรัพย์สมบัติทั้งหมดของเราสามยักษ์ใหญ่ ใช่เลย นี่สำหรับคุณ ถือว่ามีกำไรอย่างมหาศาล กล้าหรือเปล่า จะมีการหลอกลวงไหม เรื่องนี้เกี่ยวข้องกับครอบครัวซู การพนันที่มีมูลค่าหมื่นล้าน ดี ซูจิงหง คุณไม่มีความรู้สึกเลยหรือ คุณรู้ตัวหรือเปล่า คุณยังไม่จบชั้นประถม ถูกทิ้งไว้ที่ต่างประเทศ และหลงเวย รับผิดชอบหุ้นของกลุ่มมาหลายปี หุ้น แต่เป็นสาขาที่เธอถนัดที่สุด คุณควรจะมอบตำแหน่ง ให้หลงเวยเธอ ซูสามารถรักษาไว้ได้ ถ้าคุณเปรียบเทียบกับเธอ จะต้องแพ้อย่างแน่นอน พวกเรามั่นใจในตัวจิงหง 10 ล้านนี้ เราห้องสองออกไป นี่เป็นสิ่งที่พวกคุณเลือกเอง คุณสบายใจได้ ฉันจะทำให้ซูจิงหง แพ้จนไม่เหลือแม้แต่กางเกงใน ให้ห้องสองของพวกคุณ กระแสเงินสดทั้งหมด แพ้จนหมดสิ้น รอให้ฉันเอาซูมา แล้วฉันจะให้ซูจิงหง ขอโทษลูกชายของฉัน ครอบครัวซูเป็นผู้ที่มีฐานะสูงที่สุดในครอบครัว วันนี้ฉันต้องการคำพูดจากคุณ คำไหน ถ้าฉันชนะ ซูจะสามารถให้ฉันควบคุมได้หรือไม่ หากคุณชนะได้ ครอบครัวซู คุณเป็นผู้ตัดสินใจ พวกเราเหล่าผู้สูงอายุ ไม่มีคำบ่นใดๆ ถ้าฉันชนะ ลอนหลงเวย จะสามารถให้ฉันควบคุมได้หรือไม่ แน่นอน ผู้ใหญ่ในครอบครัวซู ไม่มีข้อโต้แย้งเลย ชีวิตและความตายของสามบ้านซู จะให้ฉันเป็นคนตัดสินใจได้ไหม นี่ หรือว่าสิ่งนี้มันผิด คุณต้องกำจัดสามบ้านให้หมด ฉันขอถามคุณ สามารถ หรือไม่สามารถ สามารถ ดี วันนี้ฉันต้องการแค่คำพูดของคุณ ซูจิงหง คุณมั่นใจขนาดนี้เลยเหรอ ตั้งแต่คุณกลับประเทศ คุณก็แสดงท่าทีที่สูงส่ง คุณมีสิทธิ์อะไร คุณเข้าใจผิดในเรื่องหนึ่ง การขึ้นลงของตลาดหุ้น ไม่เคยขึ้นอยู่กับใครคนหนึ่ง การควบคุมตลาด ตลาดหุ้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับการควบคุม แล้วมันขึ้นอยู่กับอะไร ขึ้นอยู่กับคำของซูจิงหง ฟังกันให้ดี คงไม่ใช่ สมองมีปัญหาหรือเปล่า ยังคิดแค่คำพูดของคุณ คุณไม่คิดว่า คุณเป็นแค่ผู้หญิงธรรมดา แค่เพียงโบกมือ ก็สามารถเปลี่ยนแปลงตลาดหุ้นได้ใช่ไหม ซูจิงหงฉันจึงให้คุณ เรียนรู้ความรู้พื้นฐานกันสักหน่อย ตลาดหุ้นของต้าเซีย มีเงินหลายล้านที่ไหลเวียน บริษัทจดทะเบียนทั้งใหญ่และเล็ก มีมากถึงหลายพันแห่ง และคุณ แค่คำเดียว ก็สามารถควบคุมทั้งตลาดหุ้น เป็นเรื่องตลก อย่าพูดว่าคุณ แม้แต่เทพหุ้นอย่างบัฟเฟตต์ทำไม่ได้เลย อย่าเถียงกับเธอเลย เธอไม่มีทางรักษาได้แล้ว เริ่มกันเถอะ เพื่อสู่กำจัดอันตรายนี้ออกไป น้องสาวคนโต ยังจ้องอยู่ทำไม รีบควบคุมเกมนะ ใครพูดว่าอยากชนะ ก็ต้องควบคุมเกมนะ แบบนี้มันต่ำตมเกินไป ไม่คิดว่ามันดูแย่เหรอ พี่สาว ถ้าไม่ควบคุมเกมจะทำยังไง นั่นคือเงินลงทุน10 ล้าน